เอา เมื่อยามหน้าแล้งดินแตกระแหงแห้งผาก ไม่มีแนวอยากไม่มีแนวกินอิ่มท้องอีสานบ้านนากินแต่ปลาร้าแจ่วบองจับเขียดในหนองในดินมากินหมดไป เลี้ยวเบิ่งทางฟ้าเห็นมดตัวแดงเดินไต่ อยู่บนต้นไม้กำลังมีไข่ในรัง เอาไม้ไปแย่ให้ไข่มันหล่น
โอ้ลง
ลงทาง บางทีในรังอาจมีแม่เป้งติดมา
โอ้ ปลามันล่วงหมดละ
คืนก็โกก็ว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง คืนก็โกก็ว่า
มันลงไป
ไปหาแย่ไข่มดแดง ลูกอีสานหาอยากหากินไปซะละ มดแดงเต็มหัวกลัวตกต้นไม้จนขาสั่น ทั้งแสบทั้งคันมดแดงมันกัดและเยี่ยวใส่ เอามือปัดออกในซอกในหัวอยู่ไวไว ตัวมันปล่อยไปแต่ไข่นั้นเอามากิน สุดยอดอาหารอีสานคือไข่มดแดง ต้มยำทำแกงหมกไฟใบตองแต่พอดี หมดตัวน้อยๆออกไข่กลมๆรีรี มันเป็นของดีมันแซ่บอีหลีไข่มดแดง อื่นก็โกก็ว่า ไปหาแน่ไข่มดแดง อื่นก็โกก็ว่า ไปหาแน่ไข่มดแดง คัก คักไข่มดแดง แกงกิน อาหารสั้นยอด ยอดไม่พอละสูงเหยียดคิงนิ่งพอละ หยอดน้ำปลาแดกใส่ บ่ว่าสิต้มบ่ว่าสิแกงบ่ว่าสิหมกใส่ผักหวานผักติ้วแล้วอู้ย แซ่บนัว คักอีหลีลองบังเด้อ เกินก็กก็กว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง เกินก็กก็กว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง เอ้าเอ้าเกินก็กก็กว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง
เอาไปผมแม่เปลือกพี่เอาขามา
เกินก็กก็กว่า
พี่สองอันแล้ว พี่มาแล้ว
ไปหาแย่ไข่มดแด
เอาไปเลย
ง มีจะเป็นเหล้า กินไข่มดแดง จะมันแซ่บจะมันโอ้ย กลมกลมดีปะเถอะ
มันเลย